จากสกลนครค่ะพาไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่า ไปกันต่อที่ยโสธรค่ะ นางรำกว่า 1,000 คนค่ะ แต่งไทยพื้นเมือง รำฉลองยิ่งใหญ่ 50 ปี ฮุ่งเฮืองเมืองทรายมูล สืบสานตำนานบุญคูณลานค่ะ บรรยากาศที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะ อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความศรัทธาและความรื่นเริงนะคะ ในพิธีเปิดงาน 50 ปี ฮุ่งเฮืองเมืองทรายมูล และงานบุญคุณลานค่ะ ที่มีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีค่ะ
โดยไฮไลท์สำคัญของงานนะคะคือการแสดงรำบวงสรวงและเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอำเภอ เมื่อสตรีนะคะชาวทรายมูลจากทุกตำบล ทุกหมู่บ้านจำนวน 1,000 ชีวิตค่ะสวยงามตามในภาพตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สวมใส่เป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองโทนสีฟ้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะห่มด้วยสบายสีชมพูพริ้วไหวนะคะกับการร่ายรำประกอบเพลงอำเภอทรายมูล ด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงามนะคะอย่างพร้อมเพรียง เต็มลานนะคะสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสะท้อนเห็นถึงความสวยงามทางศิลปวัฒนธรรมและก็สื่อความหมายถึงความสามัคคีและกตัญญูต่อพระแม่โพธิ์ศพตามคติความเชื่อเรื่องงานบุญคูณลานที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะสำหรับงาน 50 ปีฮุ่งเฮืองเมืองทรายมูล และงานบุญคุณลานนะคะก็มีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ค่ะโดยนักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาร่วมชมวิถีชีวิตชาวนา ชิมข้าวจี่รสเลิศชมการประกวดร้องเพลง ประกวดซุ้มวิถีอีสาน การแสดงแอโรบิกบาร์สโลปเครือข่ายสุขภาพ และเลือกซื้อสินค้าโอท็อปท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองที่อบอุ่นและเป็นกันเองได้นะคะ ไปกันได้นะคะ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะ
สีฟ้าชมพูสวยมากนะคะแล้วก็จัดแถวพร้อมเพรียงนี่
สวยเนาะ
1,000 คนนะคะเขาบอกว่านี่คือสาวบ้านทรายมูล
สวยงาม ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
ซึ่งก็นอกเหนือจากบุญคุณลานเนี่ยก็จะมีเรื่อง คือมันจะคาบเกี่ยวกัน ก็จะมีบุญข้าวจี่ ต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
คือ วันนี้ถ้าเกิด KhonKaen ไปยโสธรคงไม่ทัน แต่ถ้าอยากไปเที่ยวบุญข้าวจี่ไปได้ที่มข.วันนี้นะคะมีงานบุญข้าวจี่วาเลนไทน์
ค่ะ วันนี้ด้วย ค่ะ อ๋อ
จัดรวมกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นการเฉลิมฉลองความรักในแบบคนอีสานแบบอิ่มท้อง
อิ่มท้อง <laughs> อิ่มท้อง
ก็จะมีข้าวจี่รูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยไปกันได้คุณผู้ชมเย็นนี้เพราะว่าเช่นเดียวกันกับงานอาร์ตเลนที่ก็เริ่มต้นวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เหมือนกัน
รวมไปถึงมหกรรมอาหารนะคะของคณะเทคโนโลยีด้วยหลายงานมากนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปร่วมกันได้นะคะ
ค่ะปักหมุดกันให้ดีๆเลยนะคะกับหลากหลายกิจกรรมตลอดสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ